นี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ไทยเราเป็นเจ้าภาพการประชุมด้านการส่งเสริมสุขภาพนะคะ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญด้านการส่งเสริมสุขภาพก็เห็นตรงกันถึงการลงทุนที่ดีที่สุดด้านสุขภาพ ต้องส่งเสริมการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน ขณะที่ภาครัฐก็ต้องมีนโยบายระบบสาธารณสุขครอบคลุมทุกเพศทุกวัยค่ะ นายกิตติรัตน์ ณ ระนอง รองนายกรัฐมนตรี และประธานกรรมการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ เปิดการประชุมนานาชาติด้านการสร้างเสริมสุขภาพครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ภายใต้หัวข้อการลงทุนที่ดีที่สุดเพื่อสุขภาพ โดยระบุค่ะว่ารัฐบาลให้ความสำคัญลงทุนด้านสาธารณสุข และสร้างเสริมสุขภาพ เพราะเป็นปัจจัยพื้นฐานสู่ความมั่นคงในการพัฒนาประเทศ และไทยก็ประสบความสำเร็จ ด้านงานสาธารณสุขตามเป้าหมายพร้อมชื่นชมสำนักงานกองทุนสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ที่เป็นองค์กรสร้างเสริมสุขภาพที่ทำงานร่วมกับทุกภาคส่วน ศาสตราจารย์จอห์นแฟรงค์ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและนโยบายด้านสาธารณสุขแห่งสกอตแลนด์กล่าวในหัวข้ออะไรคือการลงทุนที่ดีที่สุดเพื่อสุขภาพว่าช่วงปีแรกจำเป็นต้องสร้างการเข้าถึงได้อย่างครอบคลุมและไม่เสียค่าใช้จ่ายให้ประชากรตั้งแต่ก่อนตั้งครรภ์ไปจนถึงหลังคลอดและอาจต้องให้สิทธิพิเศษสำหรับพ่อแม่ค่ะ ส่วนการลงทุนในช่วงวัยรุ่นและวัยทำงานต้องสร้างการเข้าถึงการบริการสาธารณสุขที่มีคุณภาพให้ความรู้ควบคู่ไปกับมาตรการควบคุมปัจจัยเสี่ยงรวมถึงควบคุมด้านการตลาด ขณะที่วัยผู้ใหญ่ก็ต้องให้ความสำคัญกับนโยบายที่นำไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนสมดุลทั้งด้านเศรษฐกิจและสังคม ด้านศาสตราจารย์แอนมิลส์นักเศรษฐศาสตร์สหราชอาณาจักรเสนอให้ทั่วโลกปรับปรุงนโยบายด้านสาธารณสุขและควรมีหน่วยงานวิเคราะห์ประเมินมาตรการทางสุขภาพหรือว่าประเมินเทคโนโลยีทางสุขภาพใหม่ๆเพื่อให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดี สำหรับการประชุมนานาชาติด้านการสร้างเสริมสุขภาพครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด จัดขึ้นที่ศูนย์ประชุมพีชพัทยาจังหวัดชลบุรีโดยมีผู้เชี่ยวชาญด้านการส่งเสริมสุขภาพกว่า แปดสิบ ประเทศทั่วโลกร่วมแลกเปลี่ยนองค์ความรู้เพื่อขับเคลื่อนงานสร้างเสริมสุขภาพสู่วาระสุขภาพหลักของโลกค่ะ